สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกันอีกครับ วันนี้ทำคลิปสั้นๆกับการตีบวกนะ สิ่งที่ผมเปิดก็คือ สูตรที่ผมเขียนไว้นะครับ ใน Google Sheet นะ โอเค แล้วหลักก็คือผมจะเอามาวิเคราะห์นะฮะ ว่าสิ่งที่ผมมี นะฮะ แล้วที่ผมตีได้เนี่ยมัน โลหรือว่าอยู่ในเกณฑ์ยอมรับกันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเข้าข่ายเทพไปแล้วก็ อาจจะต้องการโล ที่แทบจะ max เลยเนาะเวลาตีลงหนึ่งทีก็แบบว่ายอมรับได้แค่พลาดแค่หนึ่งแต้มอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยหรือว่าต้อง maximum อย่างเดียว speed ต้อง4 4หรือ5อะไรเงี้ยไปนะครับ ส่วนสำหรับผมเนี่ยยังอยู่ในช่วงของ player หน้าใหม่นะเพราะผมยังมองว่าโอเคแหละถึงผมจะเล่นมาไม่ถึง1ปีนะแต่ก็11 เดือนอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ need เกียร์ขนาดนั้นเพราะว่า ผมยังมีฮีโร่อีกหลายตัวที่ยังไม่มีเกียร์ใส่ฉะนั้น เราอาจจะใช้คำว่า พอใช้งานได้ไปก่อนแล้วกันพอใช้งานได้ในระดับ RTA ที่เราอยู่ใน rank นั้นๆดีกว่านะ เราอย่าไปดูเกียร์เทพ ระดับ Legend ทั้งที่เราอยู่โกรหรือบรอนอย่างเงี้ยมันก็ กว่าจะทำอย่างนั้นได้ก็คือเข็นครกขึ้นภูเขานะ บางทีเข็นไม่ขึ้นหล่นทับตายเลิกเล่นก็มีนะโอเค ทีนี้เรามาดูก่อนว่า ผมขอขายเกียร์ขยะนิดนึงนะฮะ โอเค ช่วงนี้ผมฟาร์มแบนชีนะครับก็พยายามหาเกียร์ให้ สุรินแสงเนาะ เกียร์ เซสดูดเลือด ที่ มีแต่ค่าโจมตีไม่เน้น HP นะ ยอมรับได้ถ้าจะมี effectiveness นะ โอเควันนั้นผมตี ผมจะตีตามจำนวน ชามแล้วกันผม ตีส่วนไหนอยู่ที่ชามเพราะว่าตอนนั้นผมตีดาบกับหมวกไปแล้วชามก็น่าจะหมดไปแล้วครับ วันนี้ผมว่าจะมาตีในส่วนของเสื้อฮะ โอเคผมขอไฮ อันที่ใส่ไปแล้วแล้วกันจะได้ดูง่ายที่ ผมจะโฟกัสเฉพาะ ผมทำเหมือนที่ผมใช้เลยแล้วกันเนาะเอาจริงๆอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เราดูกันเพลินๆไปแล้วกัน เคาน์เตอร์เหรอ 4 effectiveness เอาไปตี broken set ดีกว่า FS ปุ๊บปุ๊บ เต็มเลยเนี่ย5 7 6นะ สำหรับผู้เล่นใหม่คุณสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ ค่าของ off long เนี่ย มัน maximum อยู่ที่เท่าไหร่ในช่วงของ เรืออาวุธนั้นนะเพราะคุณจะได้คำนวณถูกว่า คุณตีสูงหรือต่ำนะครับ speed นะเนี่ย เฮ้ย อันนี้น่าตี ขอตีอันนี้ก่อนดีกว่า โอเค ทีนี้ผมมาดูโปรแกรมผม 1 6 4 5 8 5 นะครับ ค่า max ของ off race ก็คือ 8 defense 8 ใน 85 คือ 4 5 คือ rare นะ เป็น special นิดนึงนะครับ ค่า max ของ HP flag ก็คือ 202 นะ มาดูกันว่าจะได้อะไรมั้ง ตึงๆ โอ้ ผมลืมไปนี่เนี่ย ผมลืมเปลี่ยนเพชรนะ เลี้ยง ตัวนี้จะตีแล้วถูก หมายความว่า ตีจากใช้ราคาคอตอนนี้ก็ เสียน้อยลง โอเค อ๋อ speed def speed def speed def โอ้14กับ11โอ้หายไป5แล้วเห็นไหมดูดิ อันเนี้ย หายไป2แต่ว่ามันลงได้แค่6ใช่ป่ะ นี่คือสูตรผมเขียนคำนวณไว้ก็คือ อันเนี้ย roll แรกเราต้องนับนะ base ว่าต้นทุนเรามาเท่าไหร่นะครับ ตีลงบวก3ได้แค่6อยากไปต่อจังเลยอ่ะ63มี speed 5 6 2แต่ถ้าจริงๆ ถ้าระดับเท่ๆเขาทิ้งแล้วนะ ขอเสียงดวงหน่อย18โอ้โห ทิ้งแน่นอนครับ4หายไปเยอะแล้วนี่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ได้75เอง นี่69โอเค เราไป craft ก็ชุดที่เราจะตีกันครับ แบนชี ชุดเกาะ มี 1,725 ชิ้น โอเค สีฟ้าไม่เอาเลย นั่งไร critical คิด เซตคีแดม คีแดมผมกะใส่ให้ตัวตีพวก PVE นะ สนใจแต่พวก damage อย่างเดียว โอ้เนี่ย สวยเนี่ย8โอ้ ไม่สวยนี่ว่ะ ไม่เอา ไม่เอา อันนี้ คีเชน จาก5หายไป2จาก7หายไป3 3บวก2เป็น5ไปเยอะ ทิ้ง ตีต่อ วันนี้จะมีตีให้ดูไหมเนี่ย <laughs> โอเคสีฟ้าทิ้งมาพิจารณาต่อ ออฟไหนที่ไม่มีส่วนในส่วนของเสื้อนะฮะ ที่จะไม่มีก็คือไม่มี attack percent attack flat แล้วก็ def flat แล้วก็ว่าให้ attack ไม่มีเลยนะฮะ ทิ้ง ทำไมต้องเป็นไอ้นี่ด้วยล่ะ มีตัวไหนที่ใช้ไหม เซตเคาน์เตอร์ที่ใช้ F ใช้ Effectiveness มีไหม วี่เหรอ ว่ะวี่ ดีเหรอเก็บไว้ก่อนแล้วก็ได้ อันนี้สวย เต็มอันนี้ เออ ตึ๊ด ดูเลือด ว้าวสวยสวยสวย3กับ7น่าจะได้นะมี speed หน่อย เขาบอกว่า โอเค เลือดเต็มมี speed น่าตี ตีสักชิ้น <coughs> เก็บไปเยอะแล้วฮะโอ้โหฟ้ากระจาย ร้องไห้เลยครับพี่น้อง เสียงดังไปไหมผมลด เคาน์เตอร์ที่เป็น def หรอ เดี๋ยวไปดูเผื่อได้ roll สูง ไม่มี speed ได้อยู่นะถ้ามันลงสองอันนี้เพราะมันเข้าเต็มเลยเนี่ย ที่ dam 7ที่เชน5มีแต่เลือดที่สอดคล้องโอเค เซตดูเลือดไม่มีเลยอะ โอ้โหเสียใจว่ะ 7นี่กลางๆเลยเนี่ย หายไป3หายไป4โอ้โหเละ แต่ว่ามันมีทุกค่าที่ควรอยู่กับ เลสอะเซตเลส เปดมีคีแดมมีเลือด ไม่ได้อยากได้เลือดแต่เก็บไปก่อนแล้วกัน น้อย4 3อ่ะเก็บไปก่อน เก็บไปก่อนแล้วกัน ถ้าเป็นพวกเทพๆเขาจะเลือกอะไรดีๆชัดเจนไปแล้วแต่ผมยังหลายใจอยู่ เก็บไป โอเคคิดไม่ออก มาดูนานก็เบิ่มกันนะฮะโอเคเราไปลองตีก่อน เซตนี้เราสนใจอะไร478 มาลบนี่ดีกัน478คือค่าอะไรบ้าง speed 4ก็คือ488 488ทำ broken เสร็จแล้วกันเอาเป็น speed กับ HP โอ้โห13หายไป2แย่ขออีกหนึ่งกัน4หายไป2ไม่ work จะที จุดเลือดจุดเลือด ไม่มีนี่เลยเนี่ย ไม่มีอะไรออฟที่เกี่ยวกับ damage เลยอะผมว่าอันเนี้ย ผมไม่เอา ที่ damage 5มา5โอเคได้น่าจะ โอ้หายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะมาดูกันนะครับลองใส่สูตรดู7 8 2อันบนหายไป5แล้วอะ ลองตีก่อนเผื่อมันเข้าท่า โอ้โหจบ ไปตีแล้วฮะได้มา351ผมไม่ได้อยากได้เลือดฮะ เวลาผมตีผมจะอย่างเงี้ยฮะ มาดูว่าเรามีค่ายอมรับในใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ เซตที่ดู ถ้าใช้กับซูรินมันก็ไม่ work ครับไม่มี damage เลยอะ เผื่อลงอันนี้แล้วกัน speed broken set ไป6 3เหรอ เอ๊ะน่าได้นะ เฮ้ย หายไป2ถ้ามันออกเต็มอ่ะ10 10ไป10ข้างล่างจบ เวลาผมตีผมก็จะประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ อันนี้สวยฮะ ให้ออก2อันบนพอ7 3 7 7 3 7 8 4อันนี้7กี่แดม7 3 7ไป10โอ้ nice 77 2อันบนพอนะ โอ้ย ทุเรศว่ะ <laughs> หายไปนี่แล้วอ่ะเนี่ยดูดิหายไป4แล้วอ่ะ โอ้เสียใจอ่ะ ได้เอฟเลสหรอ ได้เอฟเลสอะทุกคน เอากดผิดเลย เบอร์อะไรทีนี้ ไม่ต้องมาดีไหมอ่ะ ถ้าเป็นบนๆมันก็ทิ้งไปแล้วแหละแต่เราอยู่ล่างๆเอาไปให้สุด ผมขอ2อันบนอ่ะ อันนี้เข้าไปเชงออฟ เสีย2ออฟเลยอ่ะโอ้จริงๆไม่น่าตีเว้ย เอาวะตีไปแล้วครับ เยดโด12ได้มา5คีแดม ดู ที่ผมเขียนสูตรไว้ก็คุณภาพรวมที่ได้ 72% นะฮะ ก็คือมันต่ำเพราะว่าออฟล่างมันไม่มีมาไงเป็นของชมพูนะ ของม่วง ในส่วนของ speed 75% นะครับ 86% กลางๆเก็บไว้เก็บไว้ แล้วก็ หมดแล้วฮะ วันนี้ได้กลางๆมาตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมขอไปตี broken set เอ้ย เซต crit dam ตัวนี้ก่อน เซต crit damage จะกะให้ใส่คารินเอาไว้ตี Wyvern นะฮะ เป้าหมายเราก็จะอยู่ที่2อันล่างนะ5 4คือ speed กับ crit chance ส่วนฮะ โอ้โห จบ ไม่ใช่เป้า อันนี้ 4 5 7 4 5 7 8 5 7 โอ้ อันนี้สวยมากเลย ถ้าเราโฟกัส2อันล่างนะ ดูกันฮะ crit chance หรือ crit damage ก็ได้ ไป chance ครับ ไปแต้มหนึ่งโอเค ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ 13 หายไปแต้มหนึ่งเหมือนกัน ก็โอเคนะ โอเค ท่านี้ max roll ได้แจมเลย 20 โอ้โห แจมครับ แจม แจม ผมว่าแจมนะ ตี2ทีหายไป2อันที่เกิดใหม่ขอเป็น speed max roll นะ จะได้สวยๆ ได้ไหม Effectiveness Effectiveness ได้4จากแผลโอ้โห เนี่ย ต่ำเตี้ยเลยไหมเพราะว่ามันไม่เบสมา โอเค ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะฮะ อยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้ ไปต่อไหม ไปดิ เอาให้ เราใส่ไว้เวิร์นนี่ คุย ไอ้เหี้ยครับ ไป ออกข้างบน โอ้โห3กับ5 2กับ4โอ้ยมันไปลงข้างบนน่ะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนออฟตอนใส่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะมันก็จะ ประมาณนี้ เซตนี้ โอ้โห ก็คือ3อันบนมันพอได้นะ มาลองดูก่อนว่ามันจะลง แม็กโลไหม3 6 5 4เนี่ยหายเยอะเนี่ยดูดิ โอ้โหดูค่าที่หายฮะ หายจนไม่อยากตีแล้วฮะ แต่ถ้ารับได้กับ ตอนนี้ก็คือหายไป3นี่พอรับได้นะ แต่ถ้า ไป5ไม่น่าตีอ่ะ แต่ก็ยังเปรี้ยว ดิ แมคโครมา ออก8จบครับกากเหี้ยๆเลยฮะ คำหยาบนิดนึงนะ เคาน์เตอร์ 15257โอเค ของล่าง338ได้ ขวาล่างแม็กโล492เพื่อ อันนี้เอามาทำอะไรวะเนี่ย มันเป็นเซตไอ้นี่อ่ะโอ้ เอาเว็บเลยเราไม่ใช้152 47 3 6แต้มเหรอ เยอะๆเยอะๆเยอะๆ7อากาก เคาน์เตอร์ ค่ามันต่ำหมดเลยอ่ะ ไม่เอาว่ะ เคาน์เตอร์ที่มี defense มีเลือด มาลองดูว่ามันจะเป็นยังไง8 5อะไรสักอย่าง5 8 1 5 4ใช่ไหม14กับ7หายไปโอ้โหเยอะแล้วอะ ไม่ เคาน์เตอร์ เยอะอะไม่เอา อันนี้ก็ speed กับ HP 358 358 คิด damage ไอออฟเนี้ยไม่เกี่ยวถ้าสองออฟบนอ่ะมันได้มันก็สวยอ่ะ ได้ไหมไม่รู้ลองดูกันครับ7อ้าวมาว่ะ3 15หายไป1ได้อยู่11 11 11ข้างบน11 speed 11 11 11 9เพื่อ มันจะไม่ดีแล้วเพราะว่า มันเสียตรงนี้ไปอะครับเพราะแล้วมันต้องเกิดอันนี้อีกอันหนึ่ง ซึ่ง มันไม่มีอนาคตแล้วอันเนี้ย เคาน์เตอร์ สายเคาน์เตอร์ที่ต้องการ Active Fitness ดูกันเผื่อมันได้แมคโครเฮ้ยเมื่อกี้ผมก็ลืมเอาไปตีต่อบ้าบอโอ้258 258 458มา9โอเครับได้หายไป1 13ไม่เอาแล้ว โอเคเซตเหรอ ก็ได้ ดูกันได้อะไร8จบฮะ เศร้าครับ ก็ จบไปแล้วครับ ก็วิธีการตีบวก ถ้ามีเวลาผม บางท่านถ้าไม่คล่องมากๆก็ ใช้ ตาราง Excel เขียนสูตรบวกไปนะฮะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ 1 ค่า maximum ของอาวุธช่วงเลเวลต่างๆนะฮะ เอาอันนี้หาได้ตามอินเทอร์เน็ตเลย ก็คือเลเวล 72-85 เนี่ย ในส่วนที่เป็น Attack Def HP เนี่ย ค่า min ก็จะเขาจะบอกแล้วเนี่ย เห็นไหม min อยู่ที่ 4 กับ 8 นะฮะ มันก็จะเป็น พวกนี้เราต้องไปรู้ก่อน เราจะได้เข้าใจว่าไอ้ที่เราตีเนี่ย มันได้เยอะหรือได้น้อย โอเคนะ ก็วันนี้ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ